ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาหมักผมด้วยผงสมุนไพรสีเฮนน่านะคะ เป็นสมุนไพรหมักผมนะคะทำจากธรรมชาติ ช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะคะ อยู่บ้านก็ เรามาหมักผมกันในช่วงวันหยุดนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์ก็มีชามแล้วก็ไม้พายนะคะ จะเห็นจากสภาพไม้พายนี่แบบว่าใช้มา หนักหนา บึกบึนสมบุกสมบันมากเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะคะ จากร้านตาลิตเติ้ลเฮิร์บนะคะ สีที่ใช้เป็นวันนี้เป็นสีเฮนน่า ก็ผมของแอนจะสั้นประมาณประบ่าก็ใช้ประมาณร้อยกรัมนะคะะต้มน้ำเดือดปุดๆละ เดี๋ยวฉีกผงสมุนไพรลงในถ้วยนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ค่อยๆกวนจนสีเนื้อเข้ากันเป็นเนื้อครีมข้นเนาะ โอเค มาทำกันเลยเทเทผงหมักแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เทน้ำลงไปผสมกันนะคะ โดยทางร้านเนี่ยก็เคยบอกว่าเออเอ็นจำไม่ค่อยได้แล้วค่ะว่าประมาณ สองถึงสามร้อย ซีซีไหม แต่จริงๆแล้วคนที่หมักผมกับแบรนด์ของตาลบ่อยๆเนี่ย เขาจะสามารถอ่าเหมือนแอนไหมก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าจะรู้สึกว่าแอนสามารถกะปริมาณน้ำเองได้ ว่าเออประมาณนี้ยังข้นไปนะ ยังดูแบบว่าไม่ค่อยเป็นเนื้อครีมมันก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปเพิ่มเติมอีกทีละนิดทีละนิดนะคะ โอเคงั้นค่อยๆเติมน้ำไปสักอ่าร้อยซีซีหรือสองร้อยซีซีก่อนเนาะ แล้วก็ ทำไงต่อคะ เริ่มกวนเลยค่ะ อ่า ค่อยๆกวนนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังแห้งไปเนี่ย เราก็ค่อยๆเติมน้ำเพิ่มเข้าไป เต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 อย่าเติมทีเดียวหมด หมดหมดหม้อต้มเลยนะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปอ่ะ เออ แล้วก็สีมันจะไม่ค่อยเกาะผมนะ แล้วก็มันจะย้อยมาเป็นทางเลย เอาแบบนึกถึงเนื้อของครีมเอแคร์แบบข้นๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันได้ไง ก็คือค่อยๆกวนไปนะคะ คือมือข้างเดียวก็ถือกล้อง แล้วก็อีกข้างนึงก็กวน ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าทำแบบนี้ ถ้างั้นพักคลิปนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวกวนให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ กวนนะคะ กวนกวนแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำทีละนิด ถ้าเกิดมันแห้งไปเนี่ย ก็จะได้เนื้อครีมมี่แบบ โอ้ละมุนมากเลย ทีนี้ค่ะ แบบนี้ได้ละ เดี๋ยวเราก็นำ ผงหมักที่เรากวนแบบนี้นะคะ เราให้เราใส่ถุงมือก่อนนะ ห้าม ห้ามใช้มือเปล่านะ เดี๋ยวสีจะติดมือ ถุงมือที่ทางร้านเขาก็จะแนบมาให้เนาะ แถมมาให้ ก็ค่อยๆ เนี่ยค่ะ ตักแล้วก็ลูบที่โคนผมก่อนจัดผมเป็นช่อเล็กๆเนาะ อันนี้แอนทำคนเดียวไม่ค่อยมีใครช่วยถือกล้องให้เลย อืม โอเค ก็จะให้เห็นว่าเวลาเรากวน แล้วมันเป็นเนื้อครีมเนี่ย ก็ให้กวนครีมประมาณนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันข้นมากกว่านี้เนี่ย เวลาเราวางไว้บนผมเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันเออมันแห้งอะไรเงี้ยค่ะเนี่ย อันนี้กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ให้เรา นี่ เมื่อกี้บีบมะนาวไปแล้วแล้วครึ่งซีกนะคะบีบเข้าไป เพื่ออะไรคะ เพื่อว่าจะช่วยทำให้สีผมติดดีขึ้นเนาะ ใช้เวลาหมักนานเท่าไหร่ ก็ประมาณ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงอะแต่ชอบหมักประมาณสองชั่วโมง แล้วก็สีมันก็จะเป็นสีเฮนน่าเลย สำหรับคนที่ผมขาวเยอะมันจะออกเป็นสีแบบ ออกส้มๆสว่างๆเลยใช่ไหมคะ บางคนเขาก็จะตกใจไม่ต้องตกใจ ให้คุณอ่ะเอาอีกสีหนึ่งที่คุณต้องการก็คือย้อมหมักเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ก็จะได้สีผมที่สวยตรงตามต้องการด้วย แต่ของแอนเนี่ยชอบสีแบบเฮนน่าดั้งเดิมอยู่แล้วก็จะไม่ไม่หมักซ้ำเนาะ ก็สีเฮนน่าเนี่ยถือว่าเป็นสีรองพื้นสำหรับผมที่คนผมขาวเยอะๆ แล้วก็ค่อยใช้สีตัวอื่นนะคะเหมือนน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือน้ำตาล ค่อยมาย้อมทับอีกทีนึงก็คือหมักอีกรอบนึงอะค่ะ สีผมมันสวยมากเลยนะที่ดูใน รูปของทางคุณ ทางแบรนด์ตาลอะเอามาลงไว้ แต่ผมแอนอะขาวขาวเยอะก็จริงแต่ว่ามันขาวแซมๆอะเวลาหมักผงสีเฮนน่าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไฮไลท์อะไรเงี้ย แล้วก็เวลาโดนแดดเนี่ยมันก็จะดูเป็นประกายอ่ะมันวิ่ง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 อ่ะสวยดีแม้กระทั่งว่าแสงในที่ทำงานเนาะแสงไฟกระทบกับเส้นผมเนี่ยน้องที่แผนกก็จะบอกว่าโอ้พี่แอน สีผมพี่แอนสวยจังเลยอ่ะมันไม่ดำนะมันแบบมันออกน้ำตาลมันเหลือบๆอ่ะ <laughs> เราก็แอบดีใจฮิฮิฮิหมักผมนะนะ น้องมาหมักผมกับซี่สิ <laughs> ได้ผลนะเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะรอบนี้ก็เมาส์มอยนานไปหน่อยนะคะเดี๋ยวขอไปหมักผมแล้วนะคะ